สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ ยามเย็นๆแบบนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆมาแบ่งปันแล้วบอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยเท่านั้น ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยมีที่นี่เลยเฮงดีพระบ้านเนาะพี่เนาะเรามาเจอเจอกัน วันนี้ยามเย็นๆแบบนี้มีพระบ้านๆมาพอสมควร ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะภายใต้กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่พี่รอรับได้เลยนะพี่เนาะเอ้าแล้ววันนี้มีพระพอสมควรเลยครับพี่ น้องจะไปไวนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในวันพักผ่อนแบบนี้ยามเย็นๆแบบนี้จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆมากจนเกินไปแต่ที่ขาดไม่ได้ที่ลืมไม่ได้น้องต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องได้อย่างมากเลยครับพี่ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะพี่เนาะวันนี้เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยเริ่มต้นรายการแรกเรามาเริ่มต้นที่นี่เลยพี่เต่าหลวงปู่หลิวเนื้อผิวไฟแดงๆแบบนี้ถือว่าสวยงามดีนะพี่เนาะรวยรวยรวยโอ้โห หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองมีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะเหรียญนี้ถือว่าสวยคมเลยครับพี่สวยๆคมๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีพี่เราเลี่ยมเรียบร้อย สวยงามดีเราเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่แบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ดูสวยงามดีรายละเอียดคมชัดครับพี่ถือว่ารายละเอียดคมชัดเหรียญนี้เนี่ยโอ้โหให้ผมตีประเมินใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะพี่เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะผิวไฟยังอยู่แบบนี้เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้ครับพี่เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวยรวยรวยพี่ๆลองดูครับพี่ดูหลังยันยังคมชัดดีครับพี่หลังยันคมๆอันนี้ลงกล้องยากนิดนึงเพราะว่าแสงไฟนะพี่แสงเขาสะท้อนนะพี่เนาะเนี่ยดูให้ดูก่อนเลยเนี่ยเนี่ยพี่ดู นี่ครับพี่ผิวไฟเขาสะท้อนแสงเข้ากล้องแบบนี้พี่มันทำให้มันลงกล้องยากนิดนึงนะพี่เนาะแต่ว่าดูรายละเอียดคมชัดดีพี่รายละเอียดตัวยันคมชัดดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอามาเปิดประเดิมรายการแรกให้พี่เอาแค่ สี่ร้อยบาท เต่าปูหลิวเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เอาไปสี่ร้อยพอนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญ สร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณแล้วเหรียญนี้มีรอยจานผมบอกได้เลยว่าเหรียญเนี้ยผิวบ้านๆเดิมๆแบบนี้กำลังน่ารักเลยครับพี่หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาสร้างบารมีหนึ่งเก้าสวยๆพี่ๆลองดูเหรียญแบบนี้แล้วมีห่วงเดิมมาให้ด้วยนะพี่เนาะได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ลองดูนี่ดูโอ้โหดู คราบฝุ่นยังเกาะอยู่นะพี่เนาะดูเนี่ยพี่ดูผิวเนี่ยพี่ผิวแบบบ้านๆหิ้งๆเลยพี่และมีรอยจานสองข้างเลยมีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ผิวคมๆรายละเอียดคมๆมีต่อโค้ดด้วยนะพี่เหมือนต่อโค้ดเบิ้ลอย่างเงี้ยพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธสวยงามดีครับพี่ผิวบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูผมตีให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหรียญนี้กำลังสวยกำลังน่ารักเลยพี่ดูโอ้โหดูเนี่ยพี่ดูได้ความบ้านแบบนี้เลยพี่ได้บ้านๆเลยอย่างนี้ครับพี่รุ่นสร้างบารมีหนึ่งเก้าสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงโอ้โหแล้วดูตัวยันยังคมชัดดีอยู่ครับพี่ตัวยันยังคมชัดดีอยู่พี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหลวงพ่อโอภาสีเหรียญนี้ถือว่ายังสวยงามนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดครบคมชัดแบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้โอ้โหดูสวยงามจริงๆพี่สองสี่เก้าเจ็ดใช่ไหมพี่แบบนี้หลวงพ่อโอภาสีพี่ๆลองดูนี่อาสมบางมดพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหดูสวยงามนะพี่นะรายละเอียดยังถือว่าคมชัดดีพี่รายละเอียดถึงถือว่าคมชัดดีครับพี่หลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดตัวหนังสือคมชัดดาวยังคมคมแบบนี้พี่ดาวยังคมคมแบบนี้เหรียญนี้ถือว่าน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ตีให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แบบนี้นะพี่เนาะความสวยงามถือว่าอยู่ในระดับโหกำลังสวยเลยพี่กำลังน่ารักเลยพี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสวยนะพี่เนาะสองสี่เก้าเจ็ดสวยๆรายละเอียดคมคมชัดๆแบบนี้พี่ลองดูเลยครับพี่เนื้อทองแดงสวยงามดีเอาสี่ร้อยบาท เนื้อทองแดงเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาโอ้โหนี่เลยพี่โสธรกรมตำรวจกระไหลเงิน โสธรกรมตำรวจกระไหลเงินแบบนี้พี่ๆลองดูแปดสิบปีกรมตำรวจเนื้อกระไหลเงินแล้วผมบอกได้เลยว่าเลขนี้พี่ดูนะเดี๋ยวนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเก้าเก้าเก้าโอ้โหพี่ลองดูเลขเก้าสามตัวผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดๆแล้วพี่สุดๆแล้วพี่นี่เลยพี่ลองดูนี่ดูความสวยงามซะก่อนให้ดูความสวยงามซะก่อนเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างนี้นะพี่เนาะเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้ครับพี่นี่โสธรเนื้อกระไหลเงินสวยๆกรมตำรวจแปดสิบปีกรมตำรวจสวยงามดีครับพี่นี่ดูแปดสิบปีกรมตำรวจสวยๆพี่ๆลองดูครับสวยงามดีนะพี่นะถือว่าเหรียญเอ้ยถือว่ายังสวยงามดีเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะนี่เลยเดี๋ยวนะเห็นไหมเอ่ยพยายามก่อนพยายามก่อน อึ๊บเห็นไหมเอ่ยพยายาม เอียงหน่อยก็อ่าเนี่ยพี่ประมาณเนี้ยเห็นลางๆอยู่นะพี่นะเนี่ยเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าตัวเลยพี่เอ้ยเก้าสามตัวพี่อย่างนี้ครับพี่โสธรกรมตำรวจเนาะพี่เนาะกระไหลเงินนะพี่เลขสวยๆเก้าเก้าเก้าเอาเก้าร้อยบาท โสธรกรมตำรวจเอาเก้าร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่หลวงทูลเก้าหลวงพ่อทบเนื้อทองแดงกับอ่าทองแดงลมดำผิวก็สวยๆ กระไหลเอ่อลมดำยังพอติดอยู่บ้างพี่ ถือว่ายังติดเกือบเต็มนะพี่แต่ว่ามีเปิดไปบ้างนะพี่เนาะเหรียญอาจจะผ่านการสัมผัสมาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ตามสไตล์เลยพี่แต่ว่ายังดูสวยงามคมชัดดีครับพี่ทูลเก้าหลวงพ่อทบสวยๆนี่เลยครับพี่สวยงามดีพี่ทองแดงลมดำสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่รายละเอียดคมชัดดีไหมครับพี่รายละเอียดคมชัดดีนี่เลยพี่ๆลองดูครับเนี่ยตัวหนังสือยังคมอยู่นะหลวงพ่อทบนี่เลย วัดออกวัดโพไซทองถ้าจะไม่ผิดนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีพี่หลวงพ่อทบทูลเกล้าแบบนี้ดูทองแดงแล้วมีลมดำลมดำเขาอาจจะเปิดไปบ้างนะพี่เนาะลมดำอาจจะเปิดไปบ้างพี่ๆลองดูแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีนะพี่นะแต่ยังดูน่ารักดีพี่ตัวยันด้านหลังคมชัดตัวหนังสือคมคมวัดโบสถ์โพทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆสองห้าหนึ่งแปดสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ทองแดงลมดำทูลเกล้าหลวงพ่อทบเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี้เลยพี่อันนี้เป็นพระหล่อไม่ทราบที่นะพี่เนาะสังกระจายหล่อไม่ทราบที่แต่ดูเก่าดูน่ารักดีเป็นเนื้อแบบหล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับนี่ดู ลองดูเลยพี่ดูเก่าดีพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ดูโอ้โหดู เนี่ยคลาสสิกจริงๆพี่คลาสสิกจริงๆนี่เลยสังกระจายหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับสังกระจายหล่อสวยๆเก่าๆแบบนี้แล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่เอาไปสามร้อยบาท อย่างเงี้ยไม่ทราบที่เอาไปสามร้อยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่รายการต่อมาเป็น อ่าเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนื้อตะกั่วพระพุทธเนื้อตะกั่วเลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมคลาสสิกจริงๆพี่องค์นี้เลี่ยมคลาสสิกจริงๆเก่าๆวินเทจดีเนาะพี่เนาะสีเหลืองเลี่ยมสีเหลืองอย่างนี้เลยพี่สวยงามดีตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบจัดไปเลยลองดูครับพี่เนี่ยเนื้อหาเก่าๆดีพี่ตะกั่วเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่หลังลายผ้าเล็กๆน่ารักเอาไปให้เด็กคล้องได้อย่างนี้เอาสามร้อยบาท ตะกั่วเก่าๆก็เอาแค่สามร้อยบาทพอครับพี่รายการต่อมาเป็นเบี้ยแก้พี่ๆท่านใดที่ชอบเครื่องรางแล้วพี่เนาะเบี้ยแก้อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนวัดเขื่อนกฐินลพบุรีนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่ลองดูเนี่ยมวลสารแบบนี้พี่เขาอุดมวลสารแบบนี้แล้วต่อโค้ดตัวนะหนึ่งตัว พี่ๆลองดูครับพี่ลองดู อันนี้พี่ลองดูครับพี่เนี่ยเบี้ยแก้สวยงามดีพี่เป็น เครื่องรางนะพี่เนาะพี่ๆท่านใดที่ชอบใส่เครื่องรางจัดไปเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้โอ้โหแล้วอุดมวลสารอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบ เบี้ยแก้เอาสามร้อยบาทเช่นกันโอ้โหดูราคาเถอะพี่ ราคาแบ่งปันไม่แพงพี่พี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาอันนี้ ขออภัยนะพี่นะพอดีอากาศเปลี่ยนแปลงโอ้โหตอนนี้ที่บ้านฝนตกบ้างครึ้มบ้างแดดบ้างสลับกันอยู่เงี้ยพี่อากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหมือนจะไม่สบายพี่ๆลองดูแล้วก็อย่าลืมนะพี่นะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่เนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ด้วยความเป็นห่วงจากน้องเลยนะพี่เนาะอันนี้เป็นพระปิดตาเข่ากว้างมีพี่ท่านนึงบอกว่าเป็นของหลวงพ่อครน หลวงพ่อครนทางใต้นั่นเลยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่พระปิดตาเข่ากว้างเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อคนเนาะพี่เนาะลองดูถ้าพี่ชอบหรือว่าใช่พี่ลองดูเลยพี่อย่างนี้เก่าๆดีพี่ได้เก่าๆบ้านๆมาแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีเนาะพี่เนาะนี่เลยครับ เนี่ยลงรักปิดทองสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระปิดตาเข่ากว้างหลวงพ่อคนแบบนี้สวยงามดีพี่อย่างนี้ถ้าชอบนะจัดไปเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดูโอ้โหดูหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาพี่ๆลองดูครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ดูสวยงามดีนะพี่นะสีสวยงามฟ้าสวยหลังฉากฟ้าสวยๆนี่เลยครับพี่นี่ลองดูครับพี่หลวงปู่ดูวัดสแก นี่หลังดูพี่ดู หลังฝาปิดตัวยันคมชัดมากๆพี่พี่ดูดูสวยงามจริงๆพี่ล็อกเก็ตอันนี้แล้วเขาเรียบมาเรียบร้อยพี่พร้อมใช้ขึ้นคอได้เลยสวยงามดีจริงๆพี่หลวงปู่ดูดิดูเม็ดสีคมชัด เม็ดสีคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับพี่นี่แผ่นปิด แผ่นปิดยันแบบนี้แล้วมีดูโอ้โหดูอักขระคมชัดจริงๆพี่ตัวอักขระตัวยันคมชัดจริงๆพี่ด้านหลังอย่างนี้ครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ดูถ้าพี่ชอบเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาแค่สี่ร้อยครับผมลองดูเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นลูกสะกดลูกสะกดเนื้อเก่าๆข้างในข้างเออข้างในนะพี่เขามีแผ่นอ่าแผ่นตะกรุดม้วนอยู่ข้างในเนาะพี่เนาะแบบนี้แล้วมีร้อยเชือกมาแบบนี้เลยพี่ดูสวยงามดีพี่แล้วมีเนี่ยเขาต่อโค้ดอุหนึ่งตัวนะพี่เนาะเขาต่อโค้ดอุหนึ่งตัวพี่เก่าๆดีพี่เนี่ยดูเชือกเก่าสายสิญจน์เก่าแบบนี้ดูพี่ดูเนี่ยเนื้ออ่าเขาเรียกว่าแผ่นตะกรุดนะพี่เนาะม้วนแผ่นตะกรุดไว้ข้างในอย่างเงี้ยพี่ลูกสะกดสวยๆเก่าๆดีพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่ลูกสะกดอันนี้น้องไม่ทราบที่เนาะพี่เนาะเอาไปแค่สามร้อยบาท ลูกสะกดไม่ทราบที่ก็เอาแค่สามร้อยพอครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลย ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนาะพี่เนาะเก่าดีเก่าดีสองสี่ หกศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดศูนย์โดยประมาณเนาะพี่เนาะ การอายุปีการจัดสร้างนะพี่อยู่ที่ประมาณสองสี่หกศูนย์ สองสี่เจ็ดศูนย์อยู่ประมาณนี้ครับพี่เหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนอีกหนึ่งวัดที่โด่งดังของหลวงพ่อเงินเลยครับพี่ดูเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ดูตัวยันยังติดคมชัดดีเนาะพี่เนาะเนื้อหาเก่าๆสวยงามดีครับพี่เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีตัวยันถือว่ายังติดคมชัดดีครับพี่ดูนี่เลยสวยงามจริงๆพี่ดูตัวยันด้านหลังคมชัดดีจริงๆพี่ตัวยันด้านหลังคมคมชัดๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้น้องก็เอาไม่แพงบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเนี่ยครับพี่เหรียญใบพุทราเหรียญหล่อเก่าๆนะพี่นะปีลึกนะพี่นะสองสี่หกศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดศูนย์อย่างน้อยขั้นต่ำต้องมีหนึ่งร้อยปีในการจัดสร้างแล้วครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท เหรียญใบพุทราพ่อเงินเอาสามร้อยโอ้รายการต่อมาก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันพี่เป็นเต่าหลวงพ่อเงินเต่าเก่าๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้ เต่าเก่าๆเนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูครับสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเต่าเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้เลยโอ้โหสวยงามจี๊ดจ๊าดดีจริงๆพี่สวยงามจี๊ดจ๊าดดีจริงๆพี่เนื้อหาเก่าๆคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูครับเนื้อหาคลาสสิกแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปแบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆนี่เลยครับพี่สวยงามสวยงามแบบนี้นะพี่เนาะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่เก่าดีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกำลังน่ารักน่าใช้เลยครับพี่แบบนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทโอ้โหราคาเป็นไงพี่โดนใจไหมครับพี่ เต่าก็เอาแค่สามร้อยราคาแบ่งปันเป็นมิตรต่อกับกระเป๋าสตางค์ของพี่ๆแน่นอนครับพี่เอามาแบ่งปันน้องเนี่ยพยายามคัดหาพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ก็คือประมาณหลักร้อยนะพี่จะเน้นย้ำเลยว่าราคาหลักร้อยพระสวยน่ารักกำลังดีนะพี่เนาะราคาก็น่ารักดีพี่หลักร้อยเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นศิวลีหลวงปู่ หลวงพ่อกวย พระศิวลีหลวงพ่อกวยแบบนี้เนื้อผงน้ำมันสวยๆอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีจริงๆนะพี่นะสวยงามดีครับพี่ดูพี่ลองดูโอ้โหดูเนื้อนี่แห้งลั่นออกมาเลยพี่แห้งลั่นเลยพี่พระผง พระผงน้ำมันนะพี่เนาะเป็นพระศิวลีผงน้ำมันแบบนี้เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่ดูศิวลีสะพายย่ามใช่ไหมพี่อย่างนี้สวยงามจริงๆพี่เนี่ยพี่ๆลองดูได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เอาสามร้อยบาท เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูครับ ที่ระลึกงานทำบุญสรงน้ำพศสองสี่หนึ่งเจ็ดเอ้ยสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูเหรียญสรงน้ำสวยๆหลังยันยังถือว่าคมชัดดีนะพี่เนาะเนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูแล้วก็เลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูเลยถ้าชอบจัดไปพี่ลองดูนี่ดูหน้าตาคมชัด ริ้วจีวรคมๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูนี่หลวงพ่อพรหม ที่ระลึกงานทำบุญสรงน้ำพศสองห้าหนึ่งเจ็ดสวยงามจริงๆพี่เนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดติดคมชัดหลังยันเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าคมชัดมากๆพี่หลังยันคมๆดูมีเส้นเส้นเกินจากตัวบล็อกนะพี่เนาะอย่างนี้เลยพี่วัดช่องแคสวยงามจริงๆพี่ตัวยันคมชัดดีจริงๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างเงี้ยเอาน้องเอาไม่แพงแล้วพี่อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมพี่สวยงามดีครับถือว่าสวยงามดีนี่ดูพี่ลองดูเนี่ยดูเอียงให้ดูก็ได้พี่เอียงให้ดูก็ยังเห็นความคมชัดความลึกนะพี่เนาะของเหรียญสวยงามจริงๆพี่แบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับรายการต่อมาอุ้ยใกล้จะหมดแล้วพี่ยามเย็นๆวันศุกร์วันเสาร์แบบนี้ ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ใกล้จะหมดแล้วพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงเหรียญหลวงปู่หงหลังพระเศรษฐีนวโกฏแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะพี่เนาะสองห้าห้าสามเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขเสาห้าแบบนี้โอ้โหดูชื่องามนามเพราะจริงๆพี่เจริญพรหลวงปู่หงนะพี่เนาะเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขใช่ครับพี่เพิ่มทรัพย์แล้วมีความสุขเพิ่มขึ้นแน่นอนพี่พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเป็นพระเศรษฐีนวโกฏด้านหน้าเป็นพระเอ่อเป็นรูปรูปเหมือนครึ่งองค์ของหลวงปู่หงแบบนี้ครับพี่ลองดู ผิวทองแดงลมดำสวยๆดูพี่อืมดูลมบางๆคลาสสิกมากๆพี่ดูออกคามม่วงขึ้นเลยพี่ความเก่าครับพี่ ความเก่าเก็บแบบนี้ครับพี่ขึ้นลุ้งออกขึ้นม่วงขึ้นประหลอดแล้วพี่อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ดูดูเนี่ยโอ้โหผิวประหลอดขึ้นเลยพี่หลวงปู่หงสวยงามจริงๆพี่รายละเอียดคมชัดรายละเอียดคมชัดดูครับพี่ตัวหนังสือคมๆหน้าตาหลวงปู่คมชัดดีนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้ทองแดงลมดำในส่วนลึกลึกสุดใจเลยพี่สวยงามจริงๆพี่ถือว่าเหรียญเนี่ยกำลังน่ารักน่าใช้เลยนะพี่นะอ๋อออกจะเป็นถือว่าจะออกเป็นพระกึ่งกึ่งใหม่หน่อยก็จริงพี่สองห้าห้าสามเนาะพี่เนาะแต่ว่าทำออกมาได้สวยงามจริงๆพี่ดูรายละเอียดคมชัดครับพี่ต่อโค้ดคมๆข้างหลังเป็นพระเศรษฐีนวโกฏแบบนี้พี่ๆลองดูแล้วชื่อรุ่นดีมากเลยเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขเสาห้าแบบนี้สวยงามจริงๆพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะหลวงปู่หงเนาะพี่เนาะเอาสามร้อยบาทโอ้โหเอามาแบ่งปันราคาเบาหวิวครับพี่เอาแค่สามร้อยพออันต่อมาเป็นเนื้อดินครับพี่หลวงพ่อลีเนื้อดินสวยงามดีเนาะพี่เนาะผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ผมเอามาแบ่งปันไม่แพงพ่อลีเนื้อดิน พี่ๆลองดูครับสวยงามดีนะพี่นะดูว่าสวยงามดีหน้าตาอาจจะไม่ติดนิดนึงติดตรงที่หน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ติดไปนิดนึงนะพี่เนาะแต่ว่ารายละเอียดส่วนอื่นยังดูคมชัดดีครับพี่ดูเนื้อดินสวยๆแบบนี้หนึบๆแน่นๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจะไปได้มาบ้านๆเลยพี่โอ้โหพระบ้านๆสวยงามจริงๆพี่พระบ้านๆสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับสวยๆดูครับพี่ดูนี่เลยข้างหลังมีรอยยันแบบนี้ปั๊มยันแบบนี้ใช่ไหมพี่ปั๊มยันแบบนี้สวยงามจริงๆครับหลวงพ่อลีสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่นะพี่นะแล้วยิ่งถ้าบอกราคาไปแล้วก็พี่จะบอกว่าโอ้โหโดนใจยิ่งนักแบบนี้พ่อลีเนื้อดินแบบนี้เอาสองร้อยบาท พ่อลีเนื้อดินแบบนี้เอาสองร้อยบาทพอครับพี่และรายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พระลีลา ผมบอกได้เลยว่า เป็นตอนนี้เป็น number one แล้วมั้งพี่ที่พี่ๆตามหากันมากๆมีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะพี่เนาะมีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอพี่บอกว่ามีอีกไหมตอนนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าหายากมากๆเลยครับพี่แล้วบอกว่ามีพี่ๆที่สนใจเยอะมากตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระแสของพระลีลาหรือเปล่าเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินแบบนี้สวยงามจริงๆพี่แล้วแล้วพี่ลองดูเนื้อหาก่อน เนื้อหาหนึบๆแน่นๆเนื้อหาหนึบๆแน่นๆแบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อดินแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่รีบจัดเลยนะพี่เนาะเพราะบอกได้เลยว่าช้าไม่ทันแล้วพี่ อ่าพระลีลาเม็ดขนุนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพี่บอกได้เลยว่าเป็นยอดนิยมไปแล้วพี่ตอนนี้สำหรับผมเลยนะเพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอพี่ๆพร้อมที่จะรับหมดเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามจริงๆพี่เนื้อหาเก่าๆดู ดูอ่าเม็ดแร่เม็ดกรวดขึ้นสวยงามครับพี่ดูความคลาสสิกอย่างนี้เลยครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเนาะพี่เนาะนี่เลยพี่อย่ารอช้าเลยพี่บอกได้เลยว่าระวังไม่ทันนะพี่เนาะแล้วแล้วผมเนี่ยเอามาแบ่งปันไม่แพงแล้วพี่วงเล็บอย่างใหญ่เลยพี่ว่าไม่แพงจริงๆพระ พระหลวงพระลีลาเนื้อดินเม็ดเม็ดขนุนแบบนี้นะพี่นะเอาแค่สามร้อยบาท ลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินแบบนี้เป็นพระกรุสวยๆดีครับพี่เนาะพี่เนาะสวยงามดีอย่างเงี้ยครับพี่เอาแค่สามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ดูเลยพี่ชอบองค์ไหนทักทายน้องได้นะพี่เนาะดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องมายินดีให้บริการเลยพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยครับพี่น้องยินดีเลยนะพี่เนาะแค่พี่ทักทายมาเนี่ยน้องก็ดีใจมากๆแล้วครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขมีความเขาเรียกอะไรร่ำรวยนะพี่น้องเฮงๆรวยๆเลยครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ